นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าข่าวราคาน้ำมันตลาดโลกลดลงมาวันนี้ผมมีมุมคิดกับข่าวแบบนี้ครับหนึ่งราคาน้ำมันดิบลดลงทำให้เราคาดหวังว่าราคาน้ำมันหน้าปั๊มจะลดลงถ้าลดจริงก็จะช่วยให้เราจ่ายค่าน้ำมันน้อยลงได้แต่ต้องเข้าใจครับว่าราคาน้ำมันดิบลงราคาน้ำมันหน้าปั๊มก็อาจจะไม่ลงตามทันทีทันใดเพราะราคาที่ซื้อขายคือราคาล่วงหน้าครับในการคิดราคาหน้าปั๊มมันมีกลไกการคิดที่ซับซ้อนและมีตัวเลขอื่นๆมากกว่าราคาน้ำมันดิบมาให้คำนวณร่วมกัน สอง แต่ราคาจะขึ้นจะลงก็ยังคงขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้จริงของคนในประเทศด้วยนะครับอย่างในอเมริกานี่ตอนนี้มีการคาดการณ์กันว่าคนจะขับรถน้อยลงถึงแม้จะเข้าหน้าร้อนบ้านเขาที่คนธรรมดาก็จะต้องออกไปเที่ยวขับรถไประหว่างเมืองหน่วยงานด้านพลังงานของเขาอย่าง อี ไอ เอ ก็ออกมาทำนายว่าปริมาณการใช้น้ำมันจะลดลงประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากการใช้เดือนที่แล้ว สาม ประเทศไทยเราเองมีตัวเลขการใช้น้ำมันในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี่เบนซินคือ ยี่สิบห้าจุดสองแปดเก้า ล้านลิตรต่อวันน้อยลงกว่าเดือนมิถุนายน ยี่สิบเก้าจุดสามหกเจ็ด ล้านลิตรต่อวันคิดเป็น สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงตัวน้ำมันดีเซลก็คล้ายๆกันคือปริมาณการใช้เดือนกรกฎาคมคือ ห้าสิบหกจุดเก้าสามสาม ล้านลิตรแต่มิถุนายนใช้ หกสิบเจ็ดจุดสามสี่สี่ ล้านลิตรก็ลดลงไป สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องดูครับว่าถ้าตัวเลขการใช้น้ำมันของเราเป็นแบบนี้จะส่งผลต่อระบบอุปสงค์อุปทานหรือไม่แค่ไหนแต่เอาจริงๆเรื่องที่ทุกคนน่าจับตากันอยู่คือเรื่องเงินเฟ้อครับผมเพิ่งได้อ่านข่าวการสำรวจความกังวลของคนจาก World Economic Forum ว่าวันนี้คนทั่วโลกมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อมากในขณะที่ความกังวลต่อสถานการณ์โรคโควิดได้ลดลงเรื่องราคาน้ำมันขึ้นลงก็มีผลยิ่งถ้าเป็นแบบนี้ความกังวลกับเรื่องเงินเฟ้ออาจจะลดลงเพราะราคาน้ำมันที่เปลี่ยนไปแต่เรื่องที่เราต้องจับตาให้ดีคือเรื่องเศรษฐกิจถดถอยครับเพราะหลายๆปัจจัยบ่งชี้ไปแบบนั้นยิ่งราคาข้าวของเพิ่มราคายิ่งทำให้ความกังวลยิ่งเพิ่มขึ้นครับ